ถูกยกให้เป็นนักร้องคู่จิ้นสุดฮอตขวัญใจแฟนๆไปแล้วค่ะสำหรับคู่ของคุณนุ๊กธนดลแล้วก็น้องป๊ายปายโอริโอ้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศ ลดสถานะคู่จิ้นค่ะทำเอาแฟนๆเนี่ยร้องไห้ไปตามๆกันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะบรรดาแฟนๆเนี่ยแหละค่ะก็คอยเป็นกาวใจนะคะคอย support และคอยติดตามผลงานของทั้งคู่ค่ะและอยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันค่ะ ล่าสุดนะคะคุณนุ๊กแล้วก็คุณปายเนี่ยได้ควงกันไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้เผยสถานะล่าสุดตอนนี้นะคะพร้อมกับเล่าเส้นทางชีวิตค่ะก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะผันตัวไปเป็นนักร้องนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตของทั้งคู่นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยค่ะ โดยทางด้านพิธีกรเองนะคะก็ยิงคำถามเลยค่ะถามว่ามีกระแสทอมจะมาชอบผู้ชายได้ยังไงทางด้านนุกเองนะคะก็ตอบว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกๆที่เราถ่ายคลิปลงแต่ว่าตอนเปิดตัวเป็นคู่จิ้นกันตอนที่ทุกคนรู้ว่าเราเป็นคู่จิ้นกันส่วนมากกลับมีพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเข้ามาสนับสนุนมากกว่า พิธีกรถามต่อเลยค่ะเวลามีดราม่าเข้ามาเนี่ยเรารับมือยังไงด้านปายเองนะคะก็ตอบว่าเราก็จะไม่เสพดีกว่าไม่เข้าไปดูหรือถ้าสมมติถ้ามีแอคปั่นเราใน TikTok เราก็จะบล็อกเลยเราก็จะหันหน้าไปอีกฝั่งดีกว่าเพื่อความสบายใจพิธีกรถามต่อค่ะตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้วและเป็นอะไรด้านนุกนะคะก็บอกว่าเรียกว่าเป็น buddy เป็นเพื่อนเป็นบักคำน้อยเป็นเพื่อนได้หมดครับหลายสถานะจากนั้นพิธีกรก็ถามต่อนะคะว่าเฟื่อนเนี่ยใช่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือเปล่าด้านนุกเองนะคะก็ตอบว่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนส่วนปายเองนะคะก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าค่ะกลายเป็นโมเมนต์ที่อบอวลไปด้วยความน่ารักเลยก็ว่าได้ค่ะ พิธีกรนะคะก็ถามต่อว่าแฟนตัวจริงเนี่ยมีไหมด้านนุกเองนะก็บอกว่ายังไม่มีครับปายเองก็บอกว่าก็ยังไม่มีค่ะ พิธีกรถามต่อค่ะว่าที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ให้มีหรือเปล่า นุกเองนะก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขาน่าจะเข้าใจว่าในอนาคตเราก็เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนกันและในอนาคตเนี่ยคนเราเกิดมาก็จะต้องมีผู้หญิงก็จะต้องมีผู้ก็จะต้องมีสามีผู้ชายก็จะต้องมีภรรยาพวกพี่เขาก็น่าจะเข้าใจในอนาคต พิธีกรถามอีกค่ะว่านอกจากแฟนคลับที่มีหลักล้านทั่วประเทศแล้วเนี่ยและยังมีคน support พวกเรามาทั้งชีวิต ของทั้งคู่เนี่ยคือใครปายเองนะคะก็บอกว่าของปายก็จะเป็นคุณแม่แม่ก็จะเปรียบเสมือนแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่ยังเล็กมีกำลังใจอยู่กับแม่เสมอตอนเด็กๆเราลำบากแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ลำบากอยู่แล้วและการที่เลี้ยงคนคนนึงเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้วไหนจะค่าที่เราจะต้องไปโรงเรียนค่าจิปาถะเราก็อยู่ด้วยกันด้วยความลำบาก แต่พออะไรดีขึ้นเหมือนว่าตอนที่มีกระแสมาชีวิตเราก็เริ่มเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วดูแลคุณแม่ได้ นุกเองนะครับก็ตอบว่าถ้าไม่มาเป็นนักร้องป่านนี้ไปเป็นผีน้อยอยู่เกาหลีแล้วเพราะแม่ก็ให้โอกาสแค่ปีเดียวให้ไปสู่เส้นทางของการเป็นนักร้องเส้นทางในเสียงเพลง เพราะคุณแม่จะให้ไปแล้วแต่ทางบ้านก็มีหนี้สินเยอะแล้วก็มีน้องอีกคนซึ่งน้องก็ต้องเรียนด้วยครอบครัวก็ต้องใช้จ่าย แม่ก็เลยให้โอกาสหนึ่งปีลองดูและตอนนี้คุณแม่ก็ภูมิใจมากทั้งครอบครัวเลยภูมิใจจริงๆแกไม่ต้องการอะไรมากเพียงแค่ขอให้หนี้ที่เป็นเป็นของครอบครัวเนี่ยมันถูกปลดแค่นั้นไม่ต้องการมีบ้านหลังโตรถคันหรูแค่ปลดหนี้แค่นั้นก็พอแล้วพิธีกรค่ะยังบอกอีกว่าทุกวันนี้เนี่ยอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไง นุกก็บอกว่าขอบคุณที่ทำให้หนูเกิดมาทำให้นุกโตขนาดนี้และเป็นคนที่ใฝ่ดีขนาดนี้อยากจะบอกพ่อกับแม่นะครับว่านุกดีใจมากชาตินี้ที่ได้เกิดมาและทำให้พ่อกับแม่ลืมตาอ้าปากได้สักครั้งทำให้พ่อกับแม่ไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็มีความสุขแล้วครับ ปายเองนะคะก็บอกว่าสำหรับปายแม่ก็คือต้นแบบในการใช้ชีวิตของเรา แม่ทำงานตั้งแต่เรายังเล็กจนตอนนี้เนี่ยแม่ก็ยังไม่หยุดทำงานก็ยังทำงานเรื่อยๆขายขนมไปเรื่อยๆแม่ก็คือต้นแบบในการใฝ่รู้ใฝ่เรียนต่อให้วันนี้เนี่ยเราทำไม่ได้แบบเขาสักวันหนึ่งเราก็ต้องทำให้ได้แบบเขาขอบคุณแม่ที่สร้างปายขึ้นมาให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพคนหนึ่งครับพิธีกรนะคะก็ยิงคำถามปิดท้ายค่ะบอกว่าอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง ปายนะคะก็บอกว่าเราอาจจะไม่เคยรู้จักพี่ๆทุกคนมาก่อนที่จะมาเป็นแฟนคลับแต่ทุกคนเนี่ยทำให้เราได้สัมผัสถึงความรักที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะดราม่าสักร้อยเรื่องพันเรื่องทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราสัมผัสได้เสมอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางและเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ ด้านนุกเองนะคะก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ตั้งแต่แรกได้เริ่มรักเราจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่กับพวกเราไม่ว่าหนทางจะมีหลุมเยอะขนาดไหนจะมีขวากหนามเยอะขนาดไหนทุกคนก็พร้อมที่จะมาเดินกับพวกเราจนถึงทุกวันนี้เราจะบอกทุกครั้งเลยว่าทุกคนเปรียบเสมือนนางฟ้าที่มาช่วยชีวิตครอบครัวของเราทั้งคู่ขอบคุณทุกคนขอบคุณความรักดีๆที่มอบให้ชีวิตนี้เราทั้งคู่จะไม่ลืมพระคุณแล้วก็ขอบคุณบุญคุณทุกคนเลยครับ